ตกต้องมาแล้วแต่
มัน นี่แล้วเมื่อกี้คือมันอย่างนี้
ไม่ได้กลัว
โยน
ใจ
วันนี้เราก็มาเที่ยวกาญจนบุรีกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างหลังรถ ตอนนี้น้องๆก็ กำลังขับรถกันอยู่แล้วก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู สมาชิกกันดีกว่าว่า มีใครบ้าง
ปกติมันก็ไม่สนุกอะก็เลยเดินเร็ว
อืม
พอเดินเร็วปุ๊บ เข้าใจป่าวว่าพอเดินเร็วอ่ะ
อืม
มันมืดมันมองไม่เห็นนะแล้วก็แข่งกันเหมือนแข่งกันเดินแข่งกันวิ่งอ่ะ
แข่งกันด้วย
ก็เลยล้มแล้วพอล้มก็คือขาเข้าไปปักไอ้ตรง ต้นไม้อ่ะแล้วก็ล้มเลย
มันให้กินเยอะอะดูดิ มันให้แต่ขาว
สวัสดีจ้า กินเร็ว กินเร็ว
ไปทะเลาะกับสิงโตอยู่เรื่อยแต่สู้เขาไม่ได้หรอกเสือโคร่ง
โอ้เขี้ยวยาวเลย
กลัวเสือไหมจ๊ะ
ไม่กลัวจ้ะ
ไปแล้ว เฝ้าอยู่นะครับนะต้องเก็บกลุ่มนี้ก่อนถึงจะปล่อยสองตัวนั้นได้นะครับ กลุ่มนั้นใหญ่นะครับ ใหญ่เยอะสอง
แล้วมันหันหน้าดีเลยนะหันมือมาก
เราป้อนด้านหน้านะครับนะตรงนู้น
คือน้องน่ากลัวมากเลยทุกคน น้องน่ากลัวมาก
น่ากลัว
ดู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  เฮ้ยน้องมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้ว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  น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้วทุกคน
มามาให้หมดเลยสามตัวเร็วเร็ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดมาก
มามาเร็วเร็วเร็วออกขวาหมดเลยออกขวาหมดเลยข้างขวาไม่มีเร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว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 
ขออาหารกินนะครับน่ารัก
โอ้ my god โอ้ my god
น่ารักอ่ะ น่ารักจัง
เฮ้ยอยากให้อีกอะหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วหมดไวมาก
มามามาเย็นเร็วมาโต๊ะกันเยอะๆ
กินผมนี่แล้วก็คือมันอย่างนี้เลยนะ แล้วอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยกับตัว ไม่ได้กลัว
โยน โยน โยนเลยนะ โยนทิ้งเลยนะคืออะไร
ตกใจโยนไปทั้งทั้งอันนี้
กำลังจะนั่งเรือไปดูวัดกันนะฮะ อุ้ย โอ้โห <laughs> เอฟเดินดีๆนะเอฟนะ อุ้ยบูลลี่น้อง
พี่ฟ้าสวัสดีลูก เอ้ย
ช็อตนี้สวยงามมากแดดส่องพอดี อุ้ย
ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น
เอฟเหยียบอะไร
มันเป็นดิน
อ่า
แล้วเว้ยโดนโบด
อะไรนะ แล้ว แล้วก็คือสักพักโทรศัพท์ร่วงจ้าอย่างนี้
มันจะไปเกาะคนที่ไม่สระผม
ที่หายเกาะชันเลย
มันก็ทุกคนแหละคะเนี่ย
กำลังนั่งเรือกลับที่พักกันแล้วนะครับทุกคน เช้าวันนี้ฝนตกนะฮะทุกคน
รู้เลยว่าบ้านจีน เขาชะ
อ่า
เออ
ไปตอนเช้าสิ
มึงเงยละอาว
มาเงยมา เออ มาเอยละอาว
มึงเงยละอาว
มาเงยละเอาไหม
มาเอยละเอา
มันเหมือนบุ๊บ ขอบคุณครับ น่ารักจัง เอ้ย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ที่
อนันตาริเวอร์ใช่ปะ
อนันตา ริเวอร์ฮิลใช่ครับ
ริเวอร์ฮิล
ถูกต้องบรรยากาศดีมากทุกคน ด้านข้างก็จะเป็น เป็นภูเขาอะไรอย่างนี้
นี่
แต่นี่ก็คือแบบอันนี้เลย
พนักงานบริการดีนะ
อะไรนะ
กินบอล
วุ่นวายมาก
เป็นยังไงบ้างที่เที่ยว เอ้ยที่พักวันนี้ประทับจิตไหมจ๊ะ
ดีมากเลยอ่ะ
เออสถานที่ดี
รู้สึกว่าแบบ ไม่น่าไปสระบุรี ไม่น่าไปแถวนู้นเลยอ๋อแต่ก็ตั้งใจไว้ว่าแบบ
เออ
จะไปใส่บาตรที่สะพานมอญแต่ก็คือ
อืม ได้ใส่ไหม
ก็
ได้ใส่แล้ว
ได้ใส่แต่ก็ถือว่า มันก็ต้องไปใหม่อีกอ่ะเพราะว่า
อืม
ยังไม่ได้ใส่บนสะพาน
อ้าวตามจริงมันต้องใส่บนสะพานเหรอ
ต้องใส่บนสะพานใช่ไหมใช่แหละ
อ๋อ เออ ไม่รู้ สภาพหลังจากที่ เล่นน้ำกันเสร็จนะ <laughs> มอมแมมมาก ตอนเย็นก็มาหาอะไรกินกันนะครับ แล้วก็โต๊ะอาหารก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนสามารถหย่อนขาลงไปในน้ำได้ด้วย กำลังไปแล้ว
นี่จะเป็นน้ำยำปลานะคะ
ว้าว น่าอีทน่าอีท
เอาครับ
เอา ไอ้น้อง
อ๋อขาคือเปียกเลยอ่ะแบบ เปียกหนักปะ ทุกคนเปียกหนักไหม
ไม่หรอกไม่หรอก ดีมากเลยแต่ดีมากเลยแต่ดีมากเลย
รู้สึกว่า